ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม พบกันตอนเย็นๆนะ วันนี้เราก็มาตามชมสูตรมหาง่ายอีกที่หนึ่งนะ เป็นแบบไหนสูตรมหาง่ายนะ พาไปชมอีกสักครั้งหนึ่งนะ มันจะวิ่งตรงไหนเข้าตรงไหนจะจับแบบไหนนะ จะเอาเลขรหัสสามหกเก้าไปจับตัววิ่งให้มันนะให้ให้สูตรนะสูตรมหาง่ายเอาลองดูครับผม ฟังคำเตือนกันก่อนนะ นี่กำลัง อัดดีๆแล้วมาลมนะแรง คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สอง อ่าตามดูสูตรมหาง่ายนะท่านมหาท่านมหา เราจะเขียน เลขรหัสลงไปก่อนนะ สามบวกสาม ได้หกนะ แถวนี้นะวิ่ง หกเจ็ดแปดเก้านะฮะทวนให้หนึ่งงวด ถ้าเดินรหัสสามหกเก้านะ เดินรหัสเอาหลักหน่วยนี้นะสามหกเก้านะ สามหกเก้าโค้ดก็จะได้วิ่งที่ สาม หกเก้าสอง เราดูว่ามันชนกันตัวไหนนะ ชนเก้ากับหกนะ นี่เลขวิ่งของเรานะ อ่าสูตรมหาง่าย วิธีเขียนก็เอาสามนี่เรามาเขียนก่อนนะ สามสี่ห้าเอาเว้นห่างๆกันหน่อยหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง ตัววิ่งของมันน่ะตัวที่จะมานี่หก หกเจ็ดแปดนี่นะเรามาดูตัวชนมันนะ หกกับเก้ามันชนเนี่ยมันจะมารอเราแล้วนะเห็นไหม หกกับเก้ามายืนเนี่ยหกมายืนรอแล้ว สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้านะ ไม่ใช่เลขสามตัวนะอันนี้เป็นโครงสร้างสูตรนะเราจับตรงนี้ยิงขึ้นมาใส่ตรงนี้นะ จากตรงนี้ก็ยิงลงมาตรงนี้นะ อ่าเราจะเดินที่สาม สามมาหกมาเก้านะ ทางนี้ติดเก้าทางนี้ติดหก นี่เก้าตัวนี้อยู่ตรงนี้หกอยู่ตรงนี้นะ เราจับนะหนึ่งสองสามนี่ มาใส่หกนี่เม็ดเดียวรอเลยนะ หนึ่งหกสองหก สามหก สามหกเก้า เก้ามายืนรอเม็ดเดียวนะเรามาจับใส่เลยหกเจ็ดแปดนี่ หกเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า เลขเดินเข้าที่สองหกนะเห็นไหม งวดนี้เราจะจับเหมือนกันนะ จับเหมือนกันนะอ่ะ เรามาดูว่าสามบวกหก จะติดวิ่ง ตัวไหนนะวิ่งติดที่ เก้านะเก้าศูนย์หนึ่งสอง เดินรหัสนะหก รหัสสามหกเก้าอ่าวิ่งติดที่ หกเก้าสองห้า ชนกันตัวไหนครับผม เก้ากับสองชนนะ ชนเก้ากับสอง เรามาดูรหัส ทีเนี้ยลงเลขหกนะ เก้ากับสองชนนะหก หก เจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง หก เรามาจับนะสี่ห้าหก จับทางนี้หกมาที่เก้านะเก้ามายืนรอแล้ว หกเก้าแล้วก็สอง ฝั่งนี้เราจะจับที่ สี่เก้าห้าเก้าหกเก้านะ เก้าสองนะ เก้าสอง ศูนย์สองหนึ่งสอง เลข วิ่งที่เก้ากับสองนะตัวชนนะ อาติดเช่นเดิมนะ ห้าเก้านะ ติด สี่เก้าห้าเก้าหกเก้านะมาเช่นเดิมนะอ้าวหนีไม่หลุดนะกลับเองนะครับผม เราจะรอผลกันตรงนี้นะ ฝั่งทางนี้มีตัวชอบอยู่ตัวหนึ่งก็คือเก้าสองนะ อ่าสี่หางจะมาหรือไม่สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าแล้วก็เก้าสอง สูตรมหาง่ายนะ อ่าจะหมดเวลาพอดีนะครับผม รอผลนะติดเก้ากับสอง เก้ากับสองติดก็จะมีประมาณแค่นี้นะ แรงเม็ดเดียวนะที่จะ ไม่หลุดนะฮะเก้าหกเก้านี่นะครับผม กลับเองนะหกเก้าเก้าห้าหก เก้าเก้าหก สี่ชุดครับผม อ่ะอำลาพาจากแล้วครับผม หมดเวลาพอดีนะ เอาสักแปดนาทีกว่าๆก็พอ ห้าเก้าเก้าห้าหกเก้าเก้าหกอ่ะ ตัวไหนแรงอ่ะเก้าห้าเก้าห้าหรือเก้าหกนะ ก็มีแค่สี่ตัวก็แรงทั้งหมดแล้วครับผมเก้าสองก็ยังแรง หกเก้าสองห้า อ่ะหมดเวลาครับผม เงินเต็มกระเป๋ากันทุกท่านนะอยู่ดีมีสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ